ค่ะวันนี้จะมาหา Easter egg ใน Roblox กันนะ
คล้ายคา โน่ไอ้ตัวที่มันมีขาวๆเล็กๆอ่ะคล้าย
โอ้ยตัวนั้นมันกัดไม่แรงปอตัวนั้นมันกัดไม่แรง
อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย Easter egg ใน Roblox ก็จะ
ไปไหนไม่รู้แต่ฉันเห็นมันอ่ะ
มันก็จะมีหลายที่เลย
มีอาหารด้วย กินแม่งเลยกินเลยโอ้ย
เนาะ
เฮ้ยสไปโน
เขาก็จะอัปเดตใหม่เรื่อยๆเลย
สไปโนทีเลสอย่ากัดกูนะมึงเป็นสัตว์น้ำหาอาหารในน้ำก็ได้นะอย่ากัดกู
แถมอัปเดตเร็วด้วย อ่ะ เกมนี้นะคะเกมนี้เกมนี้เลย
โอเคฉันเชิญนายได้แล้วเดี๋ยวฉันขอชื่อนายก่อน
นี่นะคะ กดเข้าไปแล้วก็จะมี
เจอฉันนาย แล้วอ่ะฉันเชิญนายไปแล้วรับด้วย
Easter egg อยู่นะ มันจะมี Easter egg ด้วย มี Easter egg เยอะด้วย
เห็นปุ่มจอยเล็กๆไหม
อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดู Easter egg กันกันเลย
โอเคเรียบร้อย นี่ ไงหนู
เดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บนึงนะ
แกมันตัวอะไรวะเนี่ย
จระเข้อะจระเข้ไม้
โอ้
ถ้าเราอยู่นิ่งถ้าเราอยู่นิ่งๆในน้ำมันจะมันจะล่องหนแบบอัตโนมัติปะ
เดี๋ยวเราไป เนี่ยค่ะ ให้เรานะคะ
มาลอง
ให้เราเนี่ย
ลองสิลองสิ
ไม่แต่นายแต่นายจะไม่สังเกตความความผิดปกติเพื่อนเพื่อนแต่คนอื่นรอบข้างนายจะหาจะเห็นว่านายล่องหนหายไปเว้ย
ให้เราเนี่ย ให้เราเนี่ยเดินไปที่
ใช่ไงก็มันจระเข้ใบไม้จระเข้ไม้
เอ่อ โบสถ์นะคะ
เฮ้ยปอ
ไปที่โบสถ์โบสถ์อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ให้ทุกคนนะคะ
ขึ้นมาอ่ะขึ้นมาจากน้ำยังไง
ขับ ขับไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็
อ๋อขึ้นมาจากน้ำแล้ว
ทุกคนเนี่ยจะเห็น
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันขอเชิญนายเป็นเพื่อนก่อน
แสงนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เข้าไปนอนค่ะแล้วคนก็จะเจอ
เดี๋ยวฉันขอเชิญนายเป็นเพื่อนก่อน
Easter egg ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบ
เป็น เชิญนายเป็นเพื่อน เดี๋ยวฉันจะขอเชิญนายเป็นเพื่อนก่อนนะ
ภาพเก่าๆนะคะ
แต่ว่านายชื่อนายชื่อนายนี่ไง รับด้วยรับด้วยรับด้วย
เป็น Easter egg นะคะ น่าค่ะ มันก็จะมี
กดรับด้วย
เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้
โอเคเรียบร้อย
เราตีครั้งเขาก็จะมีแสงอยู่ข้างบนค่ะ
แล้วทีนี้ก็สามารถเห็นนายได้ว่านายอยู่ตรงไหนบ้าง
นะคะ ให้เรา ให้เราเนี่ยหาบันไดขึ้นไปนะคะ บันไดก็จะเป็นปลาขนมนี่ค่ะ นะคะ ให้ทุกคนเนี่ย
นายมันหลุดอีกแล้วอ่ะ
ปีนขึ้นไปนะคะ
เล่นเกมนี้เราหลุดตลอดเลยว่าไหม
เดี๋ยวนะคะ
นายจอยฉันเป็นเพื่อนแล้วนะปอ
หาทางขึ้นให้ได้ก่อนนะคะ
นายจอยนายเป็นเพื่อนแล้วโอเคลงมาในน้ำปอ
เออแป๊บนึง นะ
ลงมาในน้ำลงมาในน้ำได้เห็นชื่อฉันไหม
เอ่อมันก็จะยากนิดนึงนะคะ พยายามไต่ขึ้นไปให้ได้นะคะ ก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ให้เอาบันไดเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
มันจะง่ายดีค่ะ
เออฉันออกอ่ะ งานแล้วโดนเตะออก
ไม่ไม่ออกไม่ออกนายอยู่นายอยู่
เออมันก็จะยากนิดนึงนะคะ
นายต้องลงน้ำไว้ปอเราจะไปหาอาหารกันในน้ำแล้วเราต้องล่าไปด้วยอย่าล่าไอ้ตัวที่มันค่ายพีซีโอซอนะมันกัดแรงมากสำหรับตัวเด็ก
ให้ทุกคนเนี่ย ปีนขึ้นไปก่อนนะคะ
มันกัดทีนึงเลือดเหลือนิดเดียวเลย ต้องไอ้ไอ้ปลาไอ้ปลาไอ้ปลาดำๆตัวนี้นายล่าได้นายล่าได้ปอปลาดำๆตัวนี้นายสามารถล่าได้ แต่นายอย่าไปกัดไอ้ตัวสีเทาแล้วกันหรือไม่ก็ไม่กะ
ก็จะยากมากเลยนะคะ
ไอ้ปลากระโห้
ถ้าเกิดว่าทุกคนขึ้นไม่ได้ก็เอาขึ้นตรงนี้ก็ได้ค่ะ
และอย่างหนึ่งนะฉันสามารถกัดมันทีเดียวมันวันช็อตมัน นอนหลับยาวได้เลย
กูทำเห็นแรงเขาเนี่ย
หลับ ก็สองร้อยเนาะไอ้ปลาตัวนี้มันมีเลือดแค่ร้อยเดียวเอง เออเออ เอ้ย ตาย อ๋อ มามาขึ้นมาบนฟกขึ้นไปที่รักไป ตายแล้วมันตายแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวฉันเอาเดี๋ยวฉันจะหาอาหารเลี้ยงนายเอง เนี่ยเลยเหตุผลที่ฉันชอบเลือกเป็นสัตว์มีชีวิตอยู่ในน้ำและขึ้นบกน้ำที่เป็นจระเข้
ก็จะยากมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนมาช่วยเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยต่อบันไดขึ้นไปก็จะต่อต่อต่อกันไปนะคะ
และตัวไอตัวที่มันตัวใหญ่ที่มันมีครีบคล้ายๆปลาฉลามเลยมันคล้ายๆจระเข้ผสมอ่ะ ไอตัวนั้นมันก็อยู่ในน้ำได้แบบหน้าหนาว
นั่นนะคะ ก็จะยากมากๆเลยนะคะ
ซึ่งมันกัดแรงเลือดตั้งหลายพัน
เดี๋ยวข้าม Easter egg เลยแล้วกันเนาะ
ประมาณ หมื่นหนึ่งมั้งเลือดตัวนั้นอ่ะ
ไปค่ะ Easter egg ที่ต่อไปนะคะถ้าเราเนี่ยขับไปที่
มาเร็วเข้า มาเร็วเร็วเร็ว
ให้เราเนี่ย เดินไป
เด็กเชี่ยมาทางนี้เร็ว
ที่โรงพยาบาลนะคะ
นายหิวนายนายนายท้องกิ่วหรือเปล่านายท้องกิ่วหรือยัง
ก็จะมีสองที่นะคะ เดี๋ยวเราไป
โอเค
ที่แรกกันก่อน
รีบวิ่งมากินเลย
มันมีสามที่ด้วยกันค่ะเออค่ะโอเคค่ะ ให้เราเนี่ยเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น ห้องเอ็กซเรย์นะคะ
เออ
ก็จะเป็นที่รับเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นปุ่มสีฟ้าๆนะคะ
กินหมดยัง
ให้คนเนี่ยกดเลยนะคะกดมันเข้าไปเลยนะคะ
อิ่มยังอิ่มยัง
ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่กด reset นะคะ ทุกคนจะได้หมื่นไฟมาด้วยถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะคะ
งั้นฉันแปลว่างั้นแปลว่าฉันต้องไปล่าไอ้ตัวที่มัน กัดฉันได้สินะ
reset ก่อนนะคะ เพราะว่า
เพราะไอ้ตัวนั้นกัดหลายคำมากกว่าจะหมดสำหรับตัวเด็กอ่ะ
เพราะว่ามันจากนั้นค่ะ
นั่นถือว่าเป็นอาหารมื้อโอชาเลย
มันจะออกไม่ได้ค่ะ Easter egg ที่ต่อไปนะคะ ก็คือ ให้เราเนี่ย
กระโดดแล้วหนึ่งที
ขับมาที่หลังโรงเรียนนะคะ
โอเคเรียบร้อยมันตายแล้ว
หลังโรงเรียนนะคะ ให้เราขับมาที่หลังโรงเรียนนะคะ
อะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวหนึ่งนะคะ
เออถ้านายได้เสียงฉันแปลกๆหน่อยนายอย่าตกใจนะเพราะว่าฉันไม่ค่อยสบาย
อ่านี่ค่ะ
ไม่ค่อยสบายเปื้อน
อ่า
ไอตัวนี้ให้ตัวเต็มวัยแล้วก็น่าจะเป็นพระเจ้าเลย
อ่าค่ะให้เราเนี่ย เดี๋ยวนะคะ
เจ้าของนายหรือเปล่า
ใช่ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันที่มันอยู่รอบตัวฉันอย่างเช่นไอสไปโนตัวนั้นไอสไปโนที่มันมีครีบคล้ายๆปลาฉลามอ่ะ
มาค่ะให้เราขับไป ที่หลังโรงเรียนนะคะ
โอ้ยไปโน
ให้เราขับไปค่ะ
ฉัน มันฉันสามารถฉันสามารถกด ตัว E แทนที่มันจะเป็นการกินอาหารได้แล้วมันแล้วฉันสามารถกดคาบนายได้เว้ย
ให้กลับไปที่หลังโรงเรียนนะคะ แล้วก็
นั่นแหละฉันฉันกดคาบมันแล้วฉันก็กัดมัน
ให้เอา สกูตให้เราเนี่ยเอาสกูตเตอร์ไปนะคะสกูตเตอร์ค่ะ
แล้วมันก็กลายเป็นอาหารมื้อโอชาฉัน
ปีนขึ้นไปนะคะ
อืมอร่อย
ทุกคนจะเห็นแบบแบบนิดนึงนะคะ
แค่นี้ของฉันถือว่าโคตรเยอะเลยนะเพราะไอ้ตัวนี้มันกินหมดยากมาก
นะคะให้เราปีนขึ้นไป
อย่างนี้ถ้าไอ้ตัวเต็มใบ
รอสักสองสามชั่วโมงค่ะ
ที่จุอาหารของนายจะมีตั้งหกห้าเลยนะ
สองสาม เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ
นายแทบจะไม่ต้องกินอะไรทั้งวันทั้งคืนอ่ะฉันทำแบบนี้ตลอด
เนี่ยค่ะ ก็จะเจอโดรนนะคะเราสามารถขี่ได้ด้วยนะคะ
นี่แหละผลที่ฉันไม่ค่อยกินอาหาร เพราะมันอดได้
เนี่ยค่ะ ดูสิ เราสามารถไป
จะไปล่าอะไร ไอ้
หลอกเพื่อนได้ด้วยนะคะ
เมกาโลดอนไหม
เราสามารถ
ไอ้ฉันชอบ
ไป
มันเป็นยังไงวะมีกระโดดในเกม
ให้เพื่อนอิจฉาได้นะคะ
ไม่รู้อะตัวมันจะเป็นกระดูก
ก็ จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นโดรนแบบนี้เลยนะคะ
พืชใต้น้ำพวกนี้มันเป็นแค่ไฟปอ พืชใต้น้ำที่ที่สิ่งมีชีวิตตัวนั้นที่นายกินได้วะเว้ยปอมันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นพืชตัวนี้
ทุกคนก็จะอิจฉานะคะว่าเฮ้ย
พืชคล้ายๆสาหร่ายตัวนี้คล้ายๆต้นมะพร้าวถ้านายเอาหน้าไปจุ่มแบบนี้แล้วก็จะกินได้
ทำได้จริงเหรอ เราก็จะบอกเขาไปนะคะ
ไอปลากาโฮ
เออ
ปลากาโฮ
เนี่ยนะคะก็จะไป
มีคนไทยด้วยนะรู้ไหมในแบบเนี้ยมีคนไทยด้วย
ก็เนี่ยเราจะสามารถไป
หวังว่ามันจะฆ่าฉันนะ
นี่
นายก็พิมพ์ไปสิว่าคนไทยเด้อ
เนี่ยสามารถเอาไปให้เพื่อน
ร้างหน่อย
ภาษาอะไรไอ้พิมพ์
อิจฉาได้นะทุกคน
พิมพ์เป็นภาษาอะไรวะ
ก็จะจะบินได้นะทุกคนนอกจากเราจะบินได้เนี่ยก็ยังนี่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 พี่รู้แล้วพี่
ได้ได้ฉันพิมพ์ภาษาอะไร
รู้แล้วค่ะ
ภาษาไทยแล้วก็สวัสดีครับ
ใช่ขับโดรนมาอยู่ตรงนี้อ่ะอ้าวอ้าวอ้าว
มันพิมพ์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
โถเอ้ย
พิมพ์ไม่ได้
อะไรเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ฉันพิมพ์ได้
นี่ค่ะ
โอเค
ให้เรา Easter egg ที่ต่อไปนะคะก็คือโรงพยาบาลค่ะ อ่านะ
โอ้เช้าแล้ว
โอ
ใช่เช้าแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับเราเพราะตัวละครเรามันจะเหมาะสำหรับที่มืดการล่าอาหารสิ่งมีชีวิตที่มันเคลื่อนที่ได้ที่เป็น
้ งั้นก็ ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพี่จะเล่นต่อนะ
player
พี่จะรับเลี้ยงเด็กนะทุกคน
เราต้องล่าตอนกลางคืนอย่างเดียวแต่ช่วงตอนเช้าเราก็ล่าปลาได้
เดี๋ยวพี่จะ สมบ้านเขานะ
ปลาไปขึ้นรังเถอะ และอย่างหนึ่งนะฉันชอบไป นายต้องนายต้องโตให้ได้ระดับสองก่อนขั้นสองถ้านายโตได้ขั้นสองปุ๊บ
แล้วถ้าเรามาเนี่ย อยู่บ้านหลังที่นี้นะคะแล้วเราก็ต้องลอกเขาได้เดียว
นายสามารถล่าปลาแบบกัดนายได้ แต่นายก็ยังเลือดลดเยอะอยู่ดีนะ เพราะนายกัดเขาแค่หกสิบห้า เลือดไอปลาตัวนั้นมีพันหนึ่ง ไม่กันเรามีแค่สี่ร้อย what the fuck มากเลย
ก็ใช่
ขนาดไอปลาตัวนั้นมันตัวเล็กกว่าด้วยนะมันเลือดไม่แค่สี่ไม่เกลโดนตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ไม่มีเลือดแค่สี่ร้อย โอ้ hell no
บ้านหลังนี้แล้วกันค่ะ
ฉันพยายามหาทางออกอยู่
ดูเหมือนพี่จะอัพเสร็จแล้วเนาะ
นี่จะมีข่าวเกือบดีมาบอกนาย
ไป เข้าไปค่ะ
อ่าวันนี้
นี่คือบ้านของเรานะคะใครที่เนี่ย
คณิตศาสตร์เก้าโมงครึ่งนะ
เข้ามาขโมยบ้านเรานะคะก็จะ
เวลาเล่น นะครับ
เราสามารถกดคลิกไปที่ตัวเขาได้แล้วก็
อืม กินอาหารแล้วลูก
สามารถกดคลิกแบบ
น้ำครับ
ตรง
และอย่างตัวนี้ตัวนี้ถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มมังกรตัวนี้ถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มอะมังกร
แบนบ้านได้นะคะก็ นั่นแหละค่ะ เขา มันก็จะมีเลเซอร์ติดรอบบ้านแล้วนะคะเขาก็จะเข้ามาไม่ได้นะคะ
มังกรอะมันยังไม่กล้าสู้กับเราเลย
จริงดิ
ใช่ มังกรมันยังฉันฉันมีฉันมีลูกหลายฉันมีลูกประมาณสามตัวแล้วมันโตได้ครึ่งหนึ่งสองตัวและอีกตัวหนึ่งยังเป็นตัวเด็กอยู่ลุงลุงมังกรที่มันพ่นไฟได้ ฉันไปแทงให้
ให้ทุกคนนะคะ
อุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยอย่าไปกัดมันนะอย่าไปกัดมันนะมันกัดแล้วติดพิษเนี่ย
ตาย มันก็แซลมอน
มัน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 จะกัดแล้วติดพิษอย่ากัดมันนะมันกัดนายแล้วติดพิษเลยนะ แล้วมันกัดนายติดนายติดสถานะฟันเลื่อยด้วยก็คือฟันเลื่อยก็คือนายจะลดนายจะเลือดลดตลอดเวลาจนกว่าฟันเลื่อยจะหายไป อ่ะนายนายต้องออกไปล่าอาหารด้วยตัวเองแล้ว
เออได้ได้ได้
ลองดู
ดาว
น่ากินไซส์
ได้ครับ
What the fuck is size
ทุกคนคะให้ทุกคนเนี่ยตุ่มไปที่ตัวเพื่อนนะคะ
เพื่ออะไรอ่ะ ทดแทนอาหารที่หายไปเหรอ
หาเศษอาหารที่มันตกอยู่ไก่ขาย เอาล่ะฉันจะไปล่าตัวอะไรดี
ตัวอะไรก็ได้ไม่ใช่ปลาปลาที่งามได้ถ้านายตามมาฉันจะเสียดายนายมาก แต่ตายก็ไม่เป็นไรเนื้อนายโคตรใหญ่เลย
มันในและมันในไปกินเนื้อฉันด้วยแล้วจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนื้อตัวเนื้อเนื้อนั้นฉันคาบได้เนื้อนั้นฉันคาบได้เนี่ยเห็นเนื้อนั้นไหมฉันคาบได้เว้ย
ไปล่า เนื้อไหน
เนื้อนั้นใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
ฉันคาบ
ฉันเห็น
ฉันคาบได้ฉันคาบได้
แกทิ้งไว้เนี่ย นี่ไงฉันล่าอาหาร นี่ไงก็ล่าอาหารอาหารนี่ไง
ใช่ใช่ ไอตัวนั้นมันเนื้อประมาณนี้แหละไอตัวโอ้ยเฮ้ยนายหนัก
ไงฉันล่า
Are you?
สองแล้ว ในตัวใหญ่กว่าจะในตัวใหญ่ในตัวใหญ่เท่าฉันแล้ว รู้สึก
รู้สึกถึงความมี พลัง ไม่แรงตัวใหญ่ แต่รู้สึกมีพลัง
ใช่ แต่ถ้าแต่ถ้าตัวใหญ่อีกขั้นหนึ่งนายจะเกือบเท่าฉันแล้วแต่แต่นายต้องแต่ฉันเป็น Elder Elder ย่อมาจากแก่
U K U K
ย่อมาจาก ว่าแค่แก่
U K U K อืม
แก เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่เนื้อกิน
นี่
เดี๋ยวนี้ฉันต้องทำเดี๋ยวนี้ฉันต้องมีน้องอีกคนหนึ่ง
เราสามารถขึ้นไปดูตรงนี้ได้นะคะ
จะมีทำไมมีนักหนาตายแล้วเนี่ย
ไม่เว้ยเนื้อเรามีเยอะแล้วอ่ะเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถหากินได้ในน้ำไง อาหารเราก็มีไม่มีจำกัดเว้ย นายนายเป็นนายเป็นซับแล้วนะปอ ซับคือวัยรุ่น นายเป็นวัยรุ่นแล้วนะปอ อะไรครับ แป๊บนึงนะปอปอจะเรียกเหรอ มีบอกฉันด้วยนะมีตัวอะไรกัดฉัน
E O M U O O โอเค
กลับมาแล้ว ไม่ไหนอ่ะ ไม่หลุดเหรอ
ใช่อะไรก็หลุดด้วย
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด อ๋ออุกกาบาตตกแล้ว
เออ
นายนายรีบเข้ามาเลยเพราะถ้านายอุกกาบาตตกปุ๊บนายจะได้เห็ดฟรีเว้ย เห็ดไว้เอาไว้สุ่มกาชานายจะได้เห็ดฟรีเว้ย นายรีบเข้ามาแล้วเข้า
นะคะพี่ก็จะอัดเล่นไปเรื่อยๆเนาะ
เห็ดฟรีนายไม่ชอบเหรอเห็ดฟรีนะเนี่ย
อันนี้พี่ก็ขอตัวแค่นี้ละกันนะ บ๊ายบาย
อย่างนะ